ครับแล้วก็ พระมงกุฎนะครับแห่งความเป็นมงคลของราชาของกษัตริย์ที่จำลองไปใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับก็คงจะมีใช้อยู่ในภาคอีสานอยู่ก่อนแล้วครับ ของกษัตริย์ของ เจ้าเมืองทั้งหลายก็จะต้องมีพระมงกุฎนี่นะครับ มันเป็นพระมงกุฎที่ ยกออกมาจาก รอยพุทธบาทนะครับเพราะเป็นของมงคลนะครับที่มาใส่ให้ผู้นำเจ้าเมืองแต่ผมจะให้ดูตาสัญลักษณ์เนี่ยครับก็คือเนี่ยตาสัญลักษณ์เนี่ยพระธรรมจักรเห็นไหมรูปทรงพระธรรมจักร เคยอธิบายไปแล้วพระธรรมจักรแห่งบุญนะครับ การเคลื่อนไปดุดล้อด้วยพระธรรมจักรนะครับแต่ว่าอันนี้เขาทำเหมือนจักรเหมือนกงจักรที่ตัด มีความคมตัดนั่นตัดนี่ก็อุปมาเหมือนกุศลปัญญานะครับใช้ตัดใช้แก้ปัญหานั่นเองนะครับ อุปมาดั่งบุญนะครับ แต่ว่าพระธรรมจักรนี้จะมีประสิทธิภาพก็จะต้องอยู่ภายใต้ ทางที่มีอยู่ทางเดียวก็คือมรรคมีองค์8นะครับเนี่ยเห็นไหม ดอกบัวบาน8กลีบอยู่ในนี้ครับเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ยนับดูได้8กลีบ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเนี่ย ก็ให้มองเห็นให้เห็นทางนะครับ อันนี้ก็สัญลักษณ์ต่างๆอันนี้ก็สัญลักษณ์พระไตรปิฎกอันนี้มันเป็น สัญลักษณ์ ที่จะเจริญรอยตามพระพุทธบาทนี้นะครับที่เจริญรอยตามพุทธองค์นะครับถ้าเจริญรอยตามพุทธองค์ก็จะต้อง ทำความดีนะครับจะต้องสร้างกุศลแบบนี้โดยอาศัย มรรคมีองค์8อยู่ในบุญกุศลนั้นนะครับถ้าเมื่อเวลาเราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยอันนี้เขาก็เอาสัญลักษณ์กงจักรมาใส่ไว้ในระบบเงินตรานะครับเนี่ย ก็เนี่ย อันนี้ นี่ไงกงจักรนะครับเห็นไหมมันจะเหมือนกันเลยนะเนี่ยกงจักรอันนี้ก็ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับสืบมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ยกมาใส่ไว้ในนี้ก็ให้สมมุติว่ามูลว่าบุญนะครับมีเงินก็เหมือนว่าท่านได้มีบุญก็ให้เอาไปสร้างบุญนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลนะครับเนี่ยก็ใส่ตรา สัญลักษณ์พระมงกุฎนะครับเห็นไหมก็จะตรงปุ๊บเลยพระมงกุฎเห็นไหมเนี่ยก็ใส่ไว้ในเงินตราเพื่อให้ระลึกถึงนะเงิน ก็คือ อุดมคติแบบสยามก็คือใช้เงินสร้างกุศลไปด้วยนะครับเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมานะครับ สมมุติ บ้านเมืองก็ถึงเจริญขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็ เดิมทีก็เป็น เงินเรือนะครับใช้อยู่ในภาคอีสานนะครับก่อนตั้งสุโขทัยก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยานะครับ เราจะไม่ใช้แบบอินเดียนะครับอินเดียเขาจะอาจจะเป็นเงินกระสาบเงินแบนเงินอะไรอินเดียเขาไม่ค่อยมีเงินเพราะว่า เขาสร้างโลหะไม่เป็นนะครับอันนี้ก็ เนี่ย อันนี้ก็ตามที่ผมบอกเมื่อกี้กลีบบัวนะผมว่าเนี่ยกลีบบัวกลีบบัวบานแล้วก็นี่สัญลักษณ์กลีบบัวนะครับที่ใส่ไว้ ซึ่งเคยเห็น ในแท่นของพระแก้วมรกตนั่นแหละครับนะครับอันนี้ก็จะเป็น ธรรมจักรอีกแบบหนึ่งนะครับ นะธรรมจักรอีกแบบหนึ่งก็มักมีองค์8เห็นไหมครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะก็ใส่ไว้ ในเงินก้อนนะครับตั้งแต่สุโขทัย <laughs> ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยานะครับแต่ว่าธรรมจักรก็จะทำให้มันสวยๆแบบนี้ให้มองเห็นว่าเป็นความคมความคมก็คือว่าใช้แก้ปัญหานั่นแหละครับไม่ใช่ว่า ใช้ทำร้ายร่างกายหรือว่าเอาเงินไป ประทุษร้ายต่อผู้อื่นใช้โดยผิดวิธีต้องใช้ให้มันเป็นไปในทางกุศลนะครับมันต้องกลับมาอธิบายอีกนะครับ ใช้ไปแล้วก็จะมีบุญนะครับ เพราะมันเป็นเงินแห่งบุญนะครับถ้าใช้ผิดทางมันก็ไม่ได้บุญนะครับเขากำหนดว่าเงินเนี่ยเอาไว้สร้างบุญนะครับ อันนี้เป็นเงินแบบ ล้านนานะครับเขาจะไม่มีตาอะไรนะครับแบบล้านนาเอามาให้ดูเฉยๆเขาก็รับอารยธรรมไปจากสุโขทัยก็จริงแต่เมื่อเขาเป็นล้านนาเขาก็ออกแบบเงินของเขานะครับเนี่ยเงินหอยโข่งเงินล้านนาเงินใบไม้นะครับเขาก็เอาแนวคิดไปจากสุโขทัยนะครับเพราะสุโขทัยช่วยตั้งเมืองเชียงใหม่นั่นแหละครับพอมีเชียงใหม่ขึ้นมาเขาก็มีเงินเจียงนะครับเงินเจียงก็คือเงินเมืองนะครับเจียงแปลว่าเมืองนะครับเชียงหรือเจียงก็แปลว่าเมืองนะครับ เงินใช้ในเมืองเขามีบ้านมีเมืองเขาก็ใช้นะครับ เมื่อก่อนเขาไม่มีเขาอาจจะยังไม่มีระบบรูปเงินตรานะครับพอเขา แยกเป็นล้านนานะครับ แยกเป็นล้านนาเพราะว่ามาตั้งเมืองเชียงใหม่เชียงรายนั่นแหละครับนั่นแหละครับก็เลยแยกภายหลังนะครับ ก็ ทางสุโขทัยเขาช่วยนะครับถึงไม่งั้นก็ คงไม่ได้มีบ้านมีเมืองนะครับ <laughs> ก็คงจะอยู่ทางจีนตอนใต้นู่นแหละครับแต่ทางนี้เขามีมาตั้งแต่ยังไม่ได้ตั้งเชียงใหม่นะครับเขามีระบบ ประเทศเขามีระบบความเจริญมาก่อนแล้วนะครับเป็นพันๆปีนะครับ 2,000 ปีนะครับ ก่อนที่จะมี กัมพูชานะครับไอ้ระบบเงินนี้ไม่ใช่ของกัมพูชานะครับกัมพูชาไม่รู้เรื่องไม่ได้ออกแบบนี่เงินแม้แต่เงินนี้นะครับกัมพูชาก็ไม่ใช่ผู้ออกแบบนะครับเนี่ย ก็ระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับ นะ คงจะเข้าใจนะครับคงจะเข้าใจได้อันนี้มาชี้ให้เห็นว่า เขาใช้ ในสมัยรัชกาลที่5ก็มี ก็ ทรงใช้พระนามว่าสยามมินนะครับเพื่อ เมื่อเป็นสยามมินอินแห่งสยามก็ถึงได้มี ช้างเอราวัณนะครับต้องมีตราช้างเอราวัณนะครับมันสอดคล้องและทีนี้สยามรัฐเนี่ยถ้าเป็น เขียนแบบผสมเป็นสยาม เป็นสันสกฤต ถ้าผสมสันสกฤตก็จะเป็นสยามเทศนะรัฐกับเทศ ก็มีความหมายเดียวกันนะครับแปลว่าประเทศนะครับสยามรัฐ กับสยามเทศก็อันเดียวกัน สยามประเทศก็อันเดียวกันนะครับ เพียงแต่อันนี้เป็นบาลีทั้งหมดนะครับ <laughs> สยามก็เป็นบาลีรัฐก็เป็นบาลีนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็น สันสกฤตตรงนี้ก็จะเป็นสยามเทศนั่นแหละครับ นี่ระบบเงินตรามันเป็นอย่างนี้ผมถึงพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอเข้าใจเนาะ พอเข้าใจว่าเงินตรามันเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เนี่ย เหรียญธรรมจักรเนี่ยใช้มาถึงสมัยรัชกาลที่5ที่6ที่7นะครับเนี่ย เห็นไหมเห็น